อ่ะสำหรับเพลงนี้นะครับผมขอให้ทหารผมขอมอบให้ทหารเรือแล้วกันนะครับผม มีแม่บ้านทหารเรือไหมครับในนี้นะฮะ ไม่อยากประกวดแล้วครับผม โอ้เวอร์ชันนี้ยิ่งใหญ่จังเลยจะร้องได้ไหมเนี่ย
ทะเล นั้นเป็น เหมือนถิ่นของเรา จะ ขอเฝ้า ตราบจน ชีวิตเราสิ้น ยามคลื่นซัดกระเซ็น เช้าเย็น สำเนียงเคยชิน เลือดไหลริน เพื่อคงเกียรติของนาวี ธงที่ถูกสายลม โบยสะบัดยังพลัดพิว ทิวท้องถิ่นทะเล มิยอมให้ใครย่ำยี เรือแม้จะต้องจม เพื่อปกป้องเสรี เราขอสละชีพพลี พร้อมกัน ทุกคน
นะฮะยังมีเพลงอีกหลายๆเพลงนะครับผมที่อยากให้ทุกท่านได้รับฟังนะฮะ ที่มีความหมายดีๆแล้วหาฟังยากๆนะฮะเดี๋ยวจะเอามาร้องให้ฟังเยอะๆเลยนะฮะ ยังมีเพลงทหารอากาศด้วยนะเพลงตำรวจก็มีนะฮะ ร้องได้ห้าหน่วยงานเลยครับผม
ที่ถูกสายลม โบยสะบัดยังพัดพลิ้ว ทิวท้องถิ่นทะเล มิยอมให้ใครย่ำยี เรือแม้จะต้องจม เพื่อปกป้องเสรี เราขอสละชีพพลี พร้อมกัน ทุกคน เรา ขอสละชีพพลี พร้อมกัน ทุกคน
ขอบคุณครับจบไปนะครับผมกับเพลง วอลซ์นาวี นะครับผมก็เป็นเพลงของทหารเรือนะครับผม